สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ที่วัดป่าละหานทรายนะครับอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สถานที่ที่นี้เป็นสถานที่อันเงียบสงบนะครับ เหมาะกับคนที่ต้องการความเงียบสงบ แล้วก็ถ่ายภาพเกี่ยวกับวัดวาอารามอันสวยงามที่อยู่คู่จังหวัดบุรีรัมย์และประเทศไทยของเรานะครับ ว่างๆก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวชมวัดป่าละหานทรายนะครับ ครับเวลาที่ท่านมาเที่ยววัดนะครับ ท่านจะรู้สึกถึงความเงียบสงบร่มรื่นนะครับ แล้วจุดที่ผมยืนตรงนี้นะครับ ก็เป็นโบสถ์ของวัดป่าละหานทรายอำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตั้งอยู่ท่ามกลางแม่น้ำนะครับ เวลาที่ท่านมาวัดแล้วท่านรู้สึกสงบ แล้วท่านมายืนอยู่จุดที่มีน้ำล้อมรอบแบบนี้นะครับ มันก็จะยิ่งทำให้เรารู้สึกถึงความเย็นสดชื่น เวลาที่ท่านมาท่านก็จะรู้สึกดี เวลาที่ท่านปฏิบัติธรรม ท่านก็จะได้ความเงียบสงบ เดี๋ยวเราจะเดินตามสะพานนี้ไปที่โบสถ์หลังนั้นนะครับ นอกจากโบสถ์กลางน้ำนะครับ ก็มีโบสถ์อีกอันหนึ่งนะครับ ตั้งอยู่ข้างหลังผมนี่ครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปชมความสวยงามนะครับ มีประดับประดาสวยงามมากครับ มาดูที่นี่ครับ เสาไม้ครับ เวลาที่ท่านเห็นเสาไม้ท่านจะเห็นความ เจริญรุ่งเรืองและก็ความเป็นธรรมชาตินะครับ วัดไหนที่มีเสาไม้ก็จะดู ถึงการอนุรักษ์ ของดีๆไว้นะครับ ณโบสถ์แห่งนี้ที่วัดป่าละหานทรายอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็มีพระพุทธรูปหยกขาวนะครับเนี่ย สวยงามมากครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด สั่นกระดิ่งนะครับ